ได้ช่วยคนที่เรารักค่ะ ออกงานหรือไปกินข้าวบ้านเพื่อน เขาจะไม่อาย แต่ก่อนเขาจะอาย เขาจะไม่ให้ถ่ายรูปเลยแหละ แต่ตอนนี้เขามั่นใจในตัวเขา เขาหันมาดูแลสุขภาพ แล้วก็ดูแลลูกไปด้วยค่ะสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกคน อันนี้จะเว้าภาษาสวีเดนชื่อศิลพัฒสอนมัตซอนลีลาศค่ะ ทั้งนามสกุลพอทั้งนามสกุลผัว เอามาร่วมกัน แล้วก็ บ้านเกิดอยู่สกลนครค่ะ และก็ได้ย้ายครอบครัวเอาลูกสาวมาอยู่พี่ครอบครัวอยู่พี่เบิด14 ปีค่ะ และทำ เฮ็ดธุรกิจขายอาหารตามสั่งทั้งไทยและอีสานเอาทุกอย่างค่ะมีจุดเริ่มต้นว่าเพื่อนฉันนี่ พูดให้ฉันว่าแฟนเธอทำไมอ้วนจัง ลูกสาวเธอทำไมเขาไม่ลด ก็เลยหันมาบอกแฟนว่า โอเค เราไปตรวจกัน พอเขาไปตรวจดูแล้วว่าไขมันเขา มันอยู่จุดไหน มันอยู่ทุกจุด แล้วนายขึ้นรถตั้งแต่ออกจากโรงยิม จนถึงบ้าน 45 นาที เขาดูตั้งจนถึงบ้านเลยค่ะ แล้วจุดนั้นแหละทำให้เขา มาดูแลตัวเอง ปรับอาหาร ปรับการกิน แล้วถามเมียว่าฉันต้องกินยังไง นั่นคือวันแรกที่เป็นวันที่ภูมิใจที่ว่าโอเค ฉันจะร่วมมือ ฉันจะทำให้แฟนฉันลดให้ได้ คือมีเป้าหมายแล้ว คือมีกำลังใจแล้ว เขากินตื่นเช้ามา เขาดื่มยูนิมาเต้ แล้วก็ก่อนเขาจะทำเป็นครูค่ะ ก็ขอบอกก่อนเขาเป็นครูที่โรงเรียนสอนเด็ก แล้วเขาจะกินอาหารเที่ยง เขาจะดื่ม บาลานซ์ก่อนค่ะ ทุกวัน จนมาถึง2 อาทิตย์ เขาชั่งน้ำหนักลดจริงๆ นิดมันลดจริงๆนะ ฉันภูมิใจ แล้วเขาก็ fortsätta เขาก็ไปต่อค่ะ เขาก็ทำเหมือนเดิม แล้วก็เราก็บอกว่าเธอกินได้กินผักตอนเช้า แล้วก็ก่อนที่เธอตอนเย็นเธอไม่อยากกินอาหาร เธอก็กินพวก ไข่หรือว่าอาหารอ่อนๆเป็นปลา เขาก็ทำตาม แล้วเขาก็บอกว่าเออคือมันดีจริงๆนิด แล้วเขาก็มาเพิ่มด้วยโปรตีน หลัง ก่อนจะนอนเขาก็กินโปรตีน พอมาถึงได้6 สัปดาห์ค่ะ จนถึงทุกวันนี้ เขาบอกว่าฉันลด 13 กิโลนะนิด เขาชั่งเมื่อเช้านี้ค่ะ รูปภาพเสื้อสีแดงค่ะ มันลดจริงๆมาคือ เขาทำได้เรามีความสุขค่ะคือบอกว่าคือภูมิใจมากก็คืออยากบอกทุกคนว่าตอนนี้ครอบครัวจากเรากังวลว่าเขาอายุจะ50ในปีนี้ เราบอกเขาว่าฉันไม่อยากดูแลเธอโดยการเช็ดก้นเช็ดอะไรทุกอย่างทำอะไรให้เธอนะในอายุ50ฉันอยากให้เธอแข็งแรงไม่ต้องไปอยู่โรงพยาบาลหรือไม่ต้อง ไปอยู่บ้านพักคนชราหรือ ที่เพื่อนๆเขาพากันไปโดยที่ไม่สมควรอย่างอายุ50 40อย่างนี้เพราะเขาเป็นเบาหวานเธอต้องมาดูแลตัวเองและ เขาก็หันไปดูแลลูกสาวเขา ซึ่งเขาก็น้ำหนักเกินตัวคือ69กิโลค่ะ ลูกสาวคนเล็กเขาอ้วนเหมือนพ่อเขามันผิดปกติแล้ว ทั้งครอบครัวเราหันมาดูแลสุขภาพด้วยกัน